อย่างแรกก่อนคำว่าขาดทุนเนี่ยต้องไม่ใช่ขาดทุนกำไรนะคะ ต้องขาดทุนมีผลประกอบการที่มันไม่ดีต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าจริง ๆ บริษัทมีขั้นตอนในการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วเนาะว่าเราพยายามประหยัดไม่ว่าจะเป็นการไม่มี OT การลดเวลาการทำงานหรือใด ๆ ก็แล้วแต่เนาะเพื่อให้เห็นว่าบริษัทพยายาม save cost ในแง่มุมต่างๆ แล้วจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เราไม่รู้จะทำยังไงละจำเป็นจะต้องเลิกจ้างพนักงาน ขั้นที่ 2 ค่ะ ต้องกำหนดหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนเนาะว่าเราจะเลิกจ้างใครเพราะเหตุใด เช่น เราอาจจะนำผลการทำงานมาพิจารณาประกอบ หรือประวัติการขาดลามาสาย หรือประวัติพฤติกรรมทางวินัยก็ได้ค่ะ หลักการเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นหลักการที่ชัดเจนว่าเราชี้แจงได้นะว่าทำไมเราถึงเลิกจ้างนาย A ทำไมเราถึงไม่เลิกจ้างนาย B เป็นต้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราต้องมีมาตรการในการช่วยเหลือพนักงานที่เราเลิกจ้างเนาะอาจจะดูแลเขาเช่น ช่วยเขาหางานใน network ของ